ที่หมู่บ้านป่าลานตำบลห้วยโป่งอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนเขามีการจัดขบวนแห่ครับที่เรียกว่าโคหลู่หรือว่าเครื่องไทยทานพร้อมด้วยขบวนส่างลองหรือคนที่จะบวชเป็นสามเณร ยี่สิบ คนครับนอกจากนี้ยังมีจางลองหรือผู้ที่จะอุปสมบทเป็นพระสงฆ์อีกหนึ่งองค์ด้วยนะครับ ก็มีการแห่ขบวนไปตามท้องถนนในหมู่บ้านนะครับแล้วก็ไปสิ้นสุดที่ วัดบ้านป่าลานไฮไลท์สำคัญในขบวนแห่โคหลู่ก็คือการแต่งกายด้วยชุดพื้นถิ่นของพี่น้องชาวไทยใหญ่ปะโอและกะเหรี่ยงแดงร่วมขบวนด้วยชุดชาติพันธุ์หลากหลายสีสันสร้างความสวยงามตระการตาให้กับขบวนเป็นอย่างมากครับ ปอยส่างลองหรือว่างานบวชลูกแก้วเป็นงานประเพณีของชาวไตหรือว่าไทยใหญ่ครับคำว่าปอยก็แปลว่างานหมายถึงเทศกาลนะครับงานมงคลส่วนส่างแปลว่าพระหรือเณรส่วนคำว่าลองมาจากอลองแปลว่ากษัตริย์นะครับเมื่อนำมารวมกันจึงหมายถึงงานบวชเณรของเด็กที่แต่งตัวอย่างกษัตริย์ก็ถือว่าเป็นงานบุญใหญ่ที่จัดขึ้นทุกปีภาพบรรยากาศก็เป็นประมาณนี้ครับคุณผู้ชมครับ.